ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบิยาค่ะ พาวลวีกดนอกค่ะ
พบกันเป็นประจำนะครับ
ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณค่ะทางบ้านบ้านทีวี สามารถรับชมเราได้ทาง พี เอส ไอ เจ็ดสิบสาม ค่ะ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ด อีกช่องหนึ่ง แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยก็มีเช่นเดียวกัน
ก็มา พบกันทุกคืนแล้วก็
ค่ะ
ท่านฟังก็เบื่อมั่งไม่เบื่อมั่งก็ทนทนเอา
<laughs>
<laughs> ผมก็พยายามนะครับ
ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ก็กระเสือกกระสนนะครับ
โอ้กระเสือกกระสนเลย
ที่จะกระเสือกกระสนที่จะมาแต่ว่าร่างกายแข็งแรงนะไอ้คำว่ากระเสือกกระสนนี่บางทีพอคนอายุมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอใจมันคิดเนี่ย
ค่ะ
มันมันอยากจะ สะดวกสบายมากกว่าคือหมายความว่าไม่อยากจะเดินเหินออกกำลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไอ้มันลำบากมันไม่ลำบากนะ
ถ้า ถ้าไปแล้วลำบากลำบากคนอื่นก็ไม่อยากจะไป ค่ะ
แต่มันขี้เกียจ
อืม
ขี้เกียจเนี่ยบางทีถามว่าไปโน่นไหมขี้เกียจไป
อืมเคยไปละ
เออ อ้าวคนสูงอายุเนี่ย บางทีบอกไปบางแสนไหมโอ้กูไปมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
<laughs>
นี่มันมันไม่เหมือนกันเมื่อไปเมื่อสิบครั้งนะเนี่ยแต่ถ้าวันนี้ไปมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น สูงอายุ ขยันเดิน
ค่ะ
ขยันกิน
ค่ะ
ขยันเที่ยว
ทำอะไรได้รีบทำ
ทำอะไรได้รีบทำ
<laughs>
อันนี้นี่คือเรื่องจริงแต่ว่า สำคัญคือต้องมีเงินเข้าเข้ามาหา
อ่า ถูกต้อง ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยมันก็ลำบากบาง
ถ้ายังลำบากอยู่ก็ต้อง
บางคนเห็นไหมอายุเจ็ดแปดสิบยังต้องหาบของเราลมยังต้องเข็นของขายยังอะไรขายเนี่ย
ใช่สู้ชีวิตมากค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอย่างนี้ทีนี้ ลองถามตัวเองว่า ชีวิตตัวเอง
อยากแก่ไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหน
ต้องลำบากถึงขนาดนั้นไหมถ้าไม่เราก็ยังถือว่าดีขึ้นมาแต่ทุกวันนี้นะผมบอกตรงนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมซื้อของนะผมไม่เคยซื้อตามห้าง
อืม
ไม่เคยซื้อตามห้างนี่บอกตรงๆห้างแทบจะไม่ไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวนี้หนูซื้อออนไลน์แล้วหนูไม่ไปห้างเหมือนกัน
แล้วผมจะซื้อไอ้ไอ้ออนไลน์นี่ก็เหมือนกันนะ
<laughs>
ผมก็ ไม่ซื้อ
อืม
ไม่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  ของไอ้ที่บางทีบางนี่นะแต่ส่วนมากผมเนี่ยชอบอะไร
ค่ะ
ชอบ ไปดูตาม
ตลาดชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
อืม
ขายผักขายขายอะไรแบบโอ้
คุณอาชอบสนับสนุนชุมชน แนวนั้น
คนแก่
ค่ะ
บางทีขายขนมบางทีขายอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราควรจะอุดหนุนเขา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นี่เรื่องจริงนะ
อืม
เด็กเอาของมาขายอะไรอย่างเงี้ยอุดหนุนเขาเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ
มัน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 ได้ช่วย
ค่ะ
ช่วยเด็กด้วยช่วย
เป็นกำลังใจให้เขา
ทางบ้านด้วยอะไรด้วยอะไรต่างๆผม
ค่ะ
ชอบไปต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วชอบเที่ยวตลาดชาวบ้าน
ค่ะ
ตลาดชาวบ้านนะครับ บางทีก็ดูเขาขายบางทีโอ้โห บางทีวันนั้นไป
นั่งตั้งแต่เช้ายันเย็น <laughs> ค่ะ
ไปอยุธยา ไปเจอตลาดเช้ายายคนหนึ่งเขาเอาไอ้ผักตำลึง เจ็ดแปดกรัมเอามาวางขายแล้วก็มีบวบมาหน่อยหนึ่ง
ผักสวนครัวรั้วกินได้ ค่ะ
ถาม ยาย มาได้มาตั้งแต่ตีสี่ก็ต้องมาจองที่ไง
อืม ค่ะ
แล้วขายเนี่ยได้เท่าไหร่ได้ร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ดูดิตีสี่แล้วก็มาขายตำลึงกำกำละสิบบาท
อืม ค่ะ
เนี่ย แล้วก็เอามาก็ประมาณสิบกรัมได้
ค่ะ
จะมาตีสี่
อืม
แล้วเก็บเมื่อวานนี้เก็บเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเก็บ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 แล้วก็มามัดรวมกันเสร็จพอตีสี่ก็เอาออกมาขาย
ค่ะ
อย่างเงี้ยควรซื้อ
อืม
ควรอุดหนุนเขาเลย ผมก็ซื้อเลย ผมเหมาหมดเลย
ค่ะ
แล้วยายได้กลับบ้านนอนครับวันนี้ถือว่าโชคดีได้กลับบ้านนอน
ค่ะได้กลับเร็ว
เราไม่ได้อวดรวย แต่เรามันพอเจือจานกันได้พอช่วยเหลือกันได้อย่างน้อยช่วยให้เขาวันหนึ่งเนี่ยยายได้กลับบ้านเร็ว
ค่ะ ได้พักผ่อนเร็วขึ้น
เพราะถ้าไม่งั้นปกติเขาอาจจะกลับเก้าโมงสิบโมงแต่วันนั้นเราไปเจอเนี่ยตอนหกโมงกว่าเหมาเลย
ค่ะ ค่ะ ยายก็ได้พักแล้ว
แกได้กลับเลยได้ไปนอนเออวันนี้ได้นอนเช้าเลยว่าได้กลับไปพักผ่อนเช้านี่ไง
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เราก็มีความสุขนะ
อืม
บางทีนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร คนที่มีเงิน
ค่ะ
มีเงิน ทำบุญ
ค่ะ
ต่อบุญ
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองได้ ได้มี ได้มี
ถ้าหวังมีหน้ามีตา
ทานแห่งความสุขอะไรนั่นนั่นนั่นเรื่องของเขา
ค่ะ
แต่ว่าเรามีมีบาท
ค่ะ
เราเอาบาทเนี่ย เงินบาทเนี่ย
ค่ะ
ไปต่อทุนเพื่อให้คนอื่นได้สบายสักคนหนึ่งแล้วเราจะมีความสุขแล้วผมก็คิดแค่นี้
อืม ค่ะ
ผมก็คิดแค่นี้นี่นี่นี่คือเรื่องจริง
ค่ะ
ไอ้ที่จะบอกว่าจะไป สร้างอะไรต่อสร้างอะไรให้คนรวยเขาทำ
ค่ะ
แต่จริงๆให้คนรวยเขาทำ
ก็อย่างที่บอกเนาะต้นทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันความสุขในการใช้ชีวิตของคนเราก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน
ไม่รู้ผมผมผม
อืม
นิสัยผมจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้ พอมันไม่มีเนี่ยมันก็
ค่ะ
มันก็ลำบาก
ค่ะ
ได้แต่เจ็บปวดใจที่เราช่วยเหลืออะไรเขามากไม่ได้
<laughs> เนาะ
แต่ถ้าพอเราพอจะมีบ้างเราก็เจือจานแบ่งปันกันไป
ค่ะ
ไม่รู้นะ เป็นความคิดของผมเองนะของคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่เขา
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ไม่ไม่ว่ากันแล้วครับไม่ว่ากัน
ค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนเรื่องเอาขอเปลี่ยนเรื่องนะคะคุณอาวันนี้คำถามที่หนูอ่ะอยากจะรู้เพราะว่ามันใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วทำไมผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเขาชอบให้แบบเวลาจะแต่งงานกันต้องไปแต่งหน้าหนาวคะอา
บางคน
ใกล้หน้าหนาวแล้วเผื่อหนูจะหาคนแต่งด้วยบ้าง
ไม่มัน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 ส่วนมากอย่างนี้ส่วนมากอย่างนี้
ค่ะ
หน้าหนาวเนี่ย
ค่ะ
มัน
หาคนไว้กอดหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเออได้ยินกันบ่อยๆ
ไม่ไม่ไม่ มันไม่เกี่ยวไอ้นั้นมันเป็นข้ออ้างมันเป็นข้ออ้าง
ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเราสังเกตดูในสภาพสังคมบ้านเรา
ก็แต่งได้ตลอด ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำนาแล้ว
หน้าหนาวหน้าหนาวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางแห่ง
ค่ะ
น้ำท่วม อย่างสุพรรณอ่างทอง
อืม
ชัยนาทเนี่ยไอ้ไอ้นี่อาสัมผัสมาแล้ว
ค่ะค่ะ
พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บน้ำมันจะท่วม น้ำมันจะท่วมเพราะของเราเป็นที่ลุ่มใช่ใช่นี่นี่เพราะฉะนั้นในช่วงที่
ค่ะช่วงเปลี่ยนฤดู ค่ะ
ในช่วงที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนั้น
ค่ะ
มันก็ใช้เวลานะถ้าหน้าเกี่ยวข้าวแล้วไปแต่งงานแล้วคิดเอาเลยแล้วแล้วแล้วข้าวใครจะเกี่ยว
ค่ะ แล้วใครจะมางานแต่ง <laughs> เขาไปเกี่ยวข้าวกันหมด
<laughs> ใช่ไหม
อื
มัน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 เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ทำไมอ่ะ
ม ค่ะ
เวลา จัดงานแต่งงานทำไมต้องไปกินเลี้ยงตอนตอนทุ่มสองทุ่มล่ะทำไมไม่จัดตอนเที่ยงแล้วก็กินกินกันตอนตอนตอนในในกรุงเทพนะ
ค่ะค่ะ
ทำไมไม่กินกันตอนเที่ยงอ่ะ
ไม่มีใครมา
แต่ ถ้าต่างจังหวัดกินเที่ยง
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเขาต้องเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ
ถ้ามากินกลางคืนแล้วเขาจะกลับยังไง
อื
ถูกไหมล่ะมันมัน
มใช่ใช่ใช่
มันอยู่ที่เหตุผลของของความเป็นจริงในขณะนั้น
อืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าหน้าหนาวไว้ก่อนนั่นข้ออ้าง มึงหน้าร้อนยิ่งกอดใหญ่เลย
<laughs> บังพัดลม หรือว่าห
<laughs>
รือว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วด้ว่ยหรือเปล่าคะอา
ใช ใช่ใช่เงินทองก็พอมีอยู่มันก็ทำงานได้มันก็
อืมก็มีเงินเหลือเก็บเจียดเอาไว้ไป
มันเป็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่เรา ที่คนโบราณเขาวางเอาไว้
ค่ะ
ถ้าหน้าฝนปุ๊บเนี่ยก่อนหน้าฝนเนี่ยเอาละต้องดูหลังคาให้ดีดูรางน้ำให้ดีดู
ค่ะ ค่ะ
ล้างโอ่งล้างโอ่งให้ดี
ค่ะเช็คเตรียมความพร้อม
นะเพื่อจะได้เตรียมความเออมันก็มันก็เป็นธรรมดาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมล่ะพอหน้าหนาวปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้
แต่บางทีกุศโลบายของเขาเขาไม่ยอมมาบอกเราเนาะเราก็ไม่เข้าใจนะบางที
ใช่เพราะว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นจริงมาเขาก็รู้
<laughs> ค่ะ รู้แล้วไม่บอก
มันก็เหมือนกับ อย่างคนในกรุงเทพ
ค่ะ
ฝนตกเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยคิดแค่หลบฝนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางบ้านนอกเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ย
กลัวฟ้าผ่าแล้วหนึ่ง
เขากลัวฟ้าผ่าเขาจะรู้ว่าเขาจะหลบยังไง
ค่ะ
เขาจะอยู่ยังไง
ค่ะ
นี่อายังเคยเลยเมื่อก่อนนี้ที่ไปอยู่สุพรรณเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไป ไปไปไปอะไรไม่รู้ไปไหนไม่รู้ถีบจักรยาน
ค่ะ ค่ะ
จาก อีกวัดหนึ่งจะกลับตลาด
ค่ะ
ฝนตก ต้อง หงายจักรยานแล้วตัวเองนอนหมอบราบกับพื้นเลยนะ
อืม
เพราะมันท้องทุ่งทั้งนั้นเลยมันมีอะไรสูงกว่าเราแล้ว
อืมห้ามอยู่ในที่โล่ง
นอนเลยนอนคว่ำลงไปเลยให้ฝนตกเลยจนฝนหยุดนะถึงจะถีบจักรยานได้ฝนหยุดถีบจักรยานยังเสียวเลยนะ
ค่ะ อืม อ
มันเปี้ยงลืงมานะเพราะว่ามันเนี่ยมันมันมีวิวิถีของความรู้อะไรต่างๆอะไรเพราะฉะนั้นมัน
ม ค่ะ ค่ะ
มัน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 ไม่ไม่เหมือน
อุ๊ยอย่างนี้ถ้าคนกรุงเทพทะเลอะทะล่าไปแบบต่างจังหวัดแล้วไปยืนอยู่กลางทุ่งตอนฝนตกนี่ก็
อ๋อใส่นาฬิกาสูบบุหรี่คาบใบโดน
<laughs> อืม
ใช่ไหม
ใช่โทรศัพท์อย่างนี้ก็ไม่ได้
ฝนตกเนี่ยไปอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้
ค่ะ
ไปอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้ครับบ้านนอกเนี่ย
อืม
ถ้าตามบ้านนอกเนี่ย
ค่ะ
พอฝนตกเขาปิดทีวีนะ
อืมใช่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 
ดึงเสาอากาศออกนะ ดึงเสาอากาศออกนะ
ค่ะ
ถ้าในกรุงเทพนี่ ยังเปิดดูกันเฉยๆเลย
ต่างจังหวัดเขาไม่มีสายล่อฟ้าไง
นี่ไง
อืม
มัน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 เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันมันจะมาเอาเอาอีกที่หนึ่งมาไว้อีกที่หนึ่งไม่ได้เอาที่หนึ่งไว้ที่หนึ่งไม่ได้
อื
ไม่มันไม่ได้
ม อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
มันอยู่มันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสังคมสังคมแล้วก็สถานที่มันเอื้อ่กับการใช้ชีวิตแบบไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ
ใช ใช่ใช่ ใช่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 ก็ต้องเข้าใจ
อืมมนุษย์ก็มีหน้าที่แค่ปรับตัวอยู่กับให้ได้
ก็ต้องเข้าใจใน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 สิ่งเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆในสังคมในสังคมยุคใหม่กับยุคเก่าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่แตกต่างหรอก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพัฒนาให้มันทันกับความเป็นจริง
ค่ะ
ของในเวลานั้นขณะนั้น
ค่ะ
ว่าเขาไปกันยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ความคิดไปให้ทันอืม
ก็ ไม่ใช่ว่าเขามีเรือหางมีเรือเร็วแล้วยังมานั่งพายเรืออีกมันก็ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ถ้าอยากกินบรรยากาศมันก็ได้อยู่
ใช่ไหมล่ะจริงไหม จริงไหมเออไอไอไอ้นั่นมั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 นเรื่องบรรยากาศเนี่ยมันมันเรื่องนี้
เออ ค่ะถ้าใช้ทุกวันก็ไม่ไหวนะ
ใช่ก็
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราถึงต้องเข้าใจ
ค่ะ
ในความเป็นจริงของ
ดูที่ความเหมาะสมและความสะดวก
ใช่ใช่ใช่อ้าว
ค่ะ เนาะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถนะใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะดำเนินรายการเป็นช่วงที่สองแล้ว
แล้วก็พบกันเป็นช่วงที่สองนะครับช่วงแรกสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ใช่แล้ว ก็ถ้าใครรับชมไม่ทันก็สามารถดูรีรันของเราย้อนหลังได้ทางออนไลน์นะคะเพียงแค่เข้า Google แล้วก็ search คำว่ากังฟูเพย์บอยก็จะมีขึ้นมาให้เลือกชม
แล้วถ้าขี้เกียจดูถ้าขี้เกียจย้อนหลังพรุ่งนี้สี่ทุ่มก็เปิดดูได้
<laughs> มาให้ทันตามนัดแล้วกัน
เออไม่ได้ไม่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องว่าจะต้องเดี๋ยวสิ้นปีจะมีข้อสอบอะไร
<laughs>
ผมก็พยายามที่จะนำเสนอแล้วก็ทุกวันแล้วครับมันจะมีเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยของผมไป
ค่ะ
สาระมั่งไม่มีสาระมั่งคุยไปแต่ว่าคุยภาษาของคนที่อายุเจ็ดสิบหก
ค่ะ
มันก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆ ติดปลายนวมไปบ้างแล้วครับ
ค่ะก็ต้องได้เก็บความรู้ไปไปใช้ในชีวิตประจำวันบ้างแหละ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คุยกันสามวันสามคืนน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณอาค่ะวันนี้ค่ะหนูพอดีเลยมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะคุณอา
อืม
คือหนูอยากจะรู้ว่าการเขาเรียกว่าการมีเซ็กส์ของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมันจำเป็นเสมอไปทุกครั้งไหมคะว่าพอมีอะไรกันแล้วจะต้องถึงจุดสุดยอด
เอ่อถ้าในจริงๆนะ
ค่ะ
ผู้หญิงจำเป็น
อืมผู้หญิงจำเป็น
ผู้หญิงจำเป็นเพราะผู้หญิงเนี่ย มันมันมันจะมี มันจะมีจุดของมันอยู่
ค่ะ
มันก็เหมือนกับ กินพริกอ่ะ
ค่ะ
แล้วกินให้เผ็ด
ค่ะ
ถ้าไม่เผ็ดเนี่ยจะกินทำไมพริก
ค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ย ถ้าถามบอกว่าอยากจะถึงจุดสุดยอดไหมอยาก
ค่ะ
แต่ว่าพลังมันไปไม่ถึงนะ
อืม
นี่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 คือนั่นนะแต่พลังไปไม่ถึงเนี่ยแต่ให้มีความอิ่มเอมใจว่าได้กระทำ
ค่ะ ส่งเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่
แต่บางคนก็จะบอกว่าคุณอา
คนสูงอายุจริงๆนะผมบอกเลยนะ
ค่ะ
คนสูงอายุจริงๆ ถ้าสมมติยังมีสมรรถภาพทางเพศที่ดีนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องถึงจุดสุดยอดทุกครั้งไปนะครับ
ทุกครั้ง อืม
สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งแล้วถึงจุดสุดยอดสักครั้ง
แล้วค่อยหลั่งทีนึง
แล้วค่อยหลังทีนึง
อืม
เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอถ้าถึงถึงขั้นหลังแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือน รุ่นรุ่น รุ่นรุ่นนี่พลังเขาคืนกลับมาได้เร็ว
รุ่นรุ่นก็เห็นยังหลับเลย ขนาดรุ่นรุ่นอ่ะ <laughs> ค่ะ
ก็แต่พลังเขากลับมาได้เร็ว แต่ถ้าคนสูงอายุอะไรเนี่ยถ้าถึงจุดสุดยอดแล้วถึงขั้นหลังเนี่ย
ค่ะ
เออสองวันสามวันเนอะ
ต้องให้กับเวลาของกระบวนการการผลิตน้ำอสุจิขึ้นมาใหม่
ใช่เวลาในการใช้ใช่ใช่เพราะมันอืดมันช้ามันมันอะไรต่างๆอะไรนี่นี่คือเรื่องจริงทีนี้
อืม ค่ะ
ถ้าคนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
ถ้าชะลอการหลังได้
ค่ะ
สองครั้งสามครั้งเนี่ยคิดดูดิ
ค่ะ
ถ้ายังไม่หลัง ความฮึกเหิม
อ่า
ความฮึกเหิมความ
อารมณ์มันก็จะยังมีอยู่อืมคุกรุ่นอยู่
อารมณ์ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ เป็นผลดีนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับ
หืม
ผู้ชายสูงอายุแล้วอย่าคิดว่าทำทุกครั้งแล้วต้องสำเร็จทุกครั้ง
โอ้ตาย
ถ้าไม่สำเร็จแล้วมานั่งเจ็บปวดมานั่งคิดมากอะไรไม่ใช่นะครับกลับดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะต้นทุนเรายังอยู่
อื
แล้วกำลังเรายังอยู่
ม ค่ะ
เสียไปบ้างแต่เดี๋ยวมาคืนมาได้เพราะเราไม่เราไม่เสียจนหมด
อืม ค่ะ เรากักไว้ก่อน
เรากักไว้กักเอาไว้นิ่งนิ่ง
อืม แล้วถ้าสำหรับผู้หญิงที่ถ้าเป็นไปได้ควรที่จะให้ถึงจุดสุดยอด แต่ว่าถ้าเลยวัยทองมาแล้วคุณอาจำเป็นด้วยเหรอคะต้องถึงจุดสุดยอด
ก็มันมันมัน ถ้าถ้าพูดในกรณีของผู้หญิงนะ
ค่ะ
จำเป็นนะ แต่ว่า
อืม
ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนกับผู้ชายว่าจะต้องถึงขั้นหลังถึงขั้นอะไร
ค่ะ
แค่เขาปี๊ด
อืม
มีความรู้สึกแค่ปี๊ดผู้ชายสามารถทำให้เขาปี๊ดได้ก็โอเคว่าโอเคแล้วไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับกินส้มตำอ่ะ
ค่ะ
คำแรกเข้าไป
จีดแล้ว
อร่อยแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม ต้องต้องร้องขอจีดแล้ว
มันไม่จำมันไม่จำเป็นต้องหลายๆช้อนหลายๆหลายๆคำแล้วถึงจะซีดอย่างนั้น
ค่ะ
ไอ้ไอ้นั่นต้องมีความสามารถ
อืม ค่ะ
ถ้า
แต่ถ้าคุณผู้ชายทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้นี่ถือถือถือว่าเก่งนะเพราะว่า
เออเออโอ้โอ้โอ้
มีคุณผู้หญิงที่แบบอายุสี่สิบกว่าที่แบบเคยโทรมาสอบถามในรายการเราเนาะมีลูกสามแล้วแต่ยังไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยก็มีนะคะคุณผู้ชม
เยอะเยอะเยอะ
อืม
เพราะหนึ่งผู้ชายประเมินตัวเอง
สูงไป
มันมันคือหมายความว่า อารมณ์ในการที่จะจะมีจะจะมีลูกเล่นแพรวพราวมีแท็กติกอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีไง
อาจจะคิดว่าแบบเออก็
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีไง
ก็มีลูกแล้วก็ไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
ถ้าลองเอาถ้าเออถ้าลองเอาเอาตัวนั้นกลับไปหากิ๊กกิ๊กอายุสักยี่สิบเนี่ยรับรองว่าลูกเล่นแพรวพราวแท็กติกแพรวพราว
เนาะ
ทำไมมันไม่เป็นแบบนั้น
มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง
เพราะว่าไอ้ทางนั้นมันเป็นเป็นแรงกระตุ้นไง
ค่ะ
แรงฮึกเหิมไอ้ไอ้นี่มันมันมันแรงกระตุกแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> อ่านี่นี่คือเรื่องจริงนะครับ
แต่บางทีผู้ชายหลายๆคนก็ไม่รู้นะว่าอ้าวผู้หญิงก็เห็นว่าท้องแล้วมีลูกแล้วแต่คือไม่ใช่ถึงหมายหมายถึงถึงจุดสุดยอดหรอหรืออะไรอย่างนี้บางทีการถึงจุดสุดยอดมันก็ไม่ได้ทำให้ท้องเสมอไปนะคะ
ไม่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 
สำหรับผู้หญิง อืม
เพราะว่าเพราะว่าไอ้การถึงจุดสุดยอดนี่มันคนละเรื่องคนละเรื่องกับการเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าจะท้องจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันต้องพร้อมคือหมายความว่ามดลูกรังไข่
มดลูกรังไข่พร้อมที่จะค่ะ
เขาสุก เขาสุกเต็มที่เขาถึงจะ ถ้าไอ้เรื่องไอ้ความถึงจุดสุดยอดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมดลูกรังไข่เลย
ค่ะ
มันเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับฟีล
อืม
ของตัวเองเท่านั้นเอง
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าผู้หญิงไม่ถึงจุดสุดยอดเลยแล้วจะไม่มีวันท้องเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าพอดีไปเจอจังหวะที่กำลังมดลูกรังไข่สุกพอดีมันก็ เป็นเหมือนกัน
อ
โดนื
ม
โดนนะ ก็มีมีอีกคู่หนึ่ง
อืม ค่ะ
มีคู่หนึ่งที่เขาถามผมมาแต่นั่นนั่นสิบกว่ายี่สิบปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเมียเขา มีลูกสามคนแหละ
ค่ะ
ไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยสักครั้ง
ค่ะ
ทำไมอ่ะเขาบอกอ้าว ก็ใช่ไงไอ้ ไอ้ถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันอยู่ที่แท็กติกอยู่ที่วิธีแต่ไอ้ท้องเนี่ยมันอีกเรื่องนึง
ค่ะ ทางกายภาพกับเรื่อง
เออ นั่นไง
อารมณ์มันมันคนละส่วนใช่ไหมคะต้องต้องแยกกันก่อนอ่า
ใช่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  เนี่ยแหละนั่นแหละเราถึงพยายามที่จะทำให้เขาเข้าใจไง
อืม ค่ะ
ทำให้เขาเข้าใจในจุดนี้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันมันมันต้องแยกแยกส่วนออกมา
แต่บางทีคนก็เข้าใจว่าเอ้ยลูกสามแล้วผู้ชายเก่งแน่ๆเลยลูกสาม
โอ้ยผู้ชายก็เหมือนกันอ่ะผู้ชายก็เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
ถ้าลองถ้าลองไม่มีอะไรกระตุ้นนะทำยังไงก็ไม่เสร็จ
ค่ะ อืม
ผู้ชายก็เหมือนกัน
ไม่เสร็จนี่คือผู้ชายไม่ไม่ถึงจุดสุดไม่หลังใช่ไหมคะ
ใช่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 ไม่หลังเลย
อืม
บางทีล่มกลางกลางกลางอ่าวกลางคันไปเลย
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคืออีกแป๊บนึงสามารถต่อได้ไหมคะหรือว่าก็ต้องพักยาว
มันแล้วแต่แรงกระตุ้นไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
โอเค
ถ้าสี่สิบกับยี่สิบน่ะคิดว่าอย่างไหนนะ
เข้าใจแล้ว ค่ะ อืมอะไรที่มันจะสร้างความฮึกเหิมให้ล่ะเออสู้ไหมล่ะ
<laughs> เออใช่ ไอ้ความฮึกเหิมมันมีอ่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยคุณอาเวลาจะมีอะไรกันแต่ละครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะควรจะมีท่า ยังไงบ้างคะใช้ท่าไหนหรือว่า
ไม่ มันไม่มันไม่จำเป็นหรอก
กำหนดหรือเปล่าเนี่ยผู้สูงอายุต้องแบบอย่างนี้นะ
หนึ่งให้ลูกหลานหลับ <laughs> ให้ลูกหลานหลับไอ้ที่จำเป็นน่ะคือหนึ่งคือลูกหลานหลับก่อน
<laughs>
แต่ส่วนมากแล้วทุกวันนี้นะผมบอกเลยนะ ในความรู้สึกของผมเองนะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลย ลูกเต้าเนี่ย
ค่ะ
ที่มีพ่อแม่ ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยนะกำลังสร้างบาปสร้างกรรม
ค่ะ อืม
กำลังสร้างบาปสร้างกรรม
กำลังกำลังขัดขวางความสุข
ทุกวันนี้เราสังเกตดูนะไม่ว่าคุณจะทำตอนนี้หรือไม่ก็ตาม
ค่ะ
ขอให้มีสติคิดสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
พ่อแม่เขาอยู่มาตั้งแต่เรายังไม่เกิด
ค่ะ
จนกระทั่งเกิด
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้
ลำบากเลี้ยงขึ้นมา
ความรักความใคร่ของเขามีผูกพันกันอยู่ขนาดนี้
ค่ะ
พอ พอเราโตขึ้นมาเรามีลูกปุ๊บ
ค่ะ
มีลูกผู้หญิงมีลูกผู้ชาย
ค่ะ
อ้าวแยกพ่อ ให้ไปดูหลานผู้ชาย
แทนที่จะให้พ่อแม่อยู่สบายๆ
แยกแม่ ไปให้หลานผู้ชาย
ค่ะ
เวรกรรมมันจะตามทัน
<laughs> เอาภาระมาให้เขาเลี้ยงอีก
เออเวรกรรมมันจะตามทัน
ค่ะ
กลางคืนเนี่ยควรจะให้เขาอยู่ด้วยกันแล้วลูกหลานอย่าไปยุ่งเกี่ยว
ค่ะ
นี่นี่คือเรื่องจริงเพราะ ใช่ แม้ว่าเขาจะไม่มีอะไรกันก็ตาม
ค่ะ
แต่ความสนิทความผูกพันความอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เขาอยู่ด้วยใกล้ชิดกันแค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วนั่นน่ะ
ให้เขา ให้เขาใช้ได้ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันพักผ่อนสบายๆร่วมกันอืม
นั่นน่ะชีวิตคู่ความสุขของเขาจริงๆนะ ไอ้บางคนนะแยกแยกห้องเอาหลานชายไปอยู่เอาหลานสาวไปอยู่กับแม่นี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวรกรรมแล้ววันหลังเนี่ยลูกคุณแยกคุณมั่งแล้วคุณจะรู้สึก
<chuckles> <chuckles>
อ้าวจริงไหมนี่นี่จริงๆนะในสมัยนี้ของฝรั่งก็เห็นไหมพอลูกแต่งงานปุ๊บย้ายออกไปเลย
เนาะ อืม เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ต้องมาเจอกันเลย
วัยรุ่นจับคู่กันแต่ว่าคนแก่คนเฒ่ามีลูก
อืม
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมลองลองลองนี่นี่ผมผมพูดนี่ไม่ได้ไม่ได้ท้วงหรืออะไรนะแต่ให้แง่คิด
ค่ะ <chuckles> ฉุกคิดนิดนึงอืมค่ะ
ให้แง่คิด ให้แง่คิดเหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ
เออ ไอ้ลูกลูกก็ถามผม
ค่ะ
พ่อเมื่อตอนที่ พ่ออยู่ ตอนที่พ่อทองถูกๆเนี่ย
ค่ะ
บาทละสี่ร้อยห้าร้อยทำไมพ่อไม่ซื้อเก็บเอาไว้วะ
เอา
เออเออเขาพูดอย่างนี้นะไอ้เราก็บอกว่าเฮ้ย
<chuckles>
เดี๋ยว วันหลังอ่ะ นะ
พูดอย่างนี้กับลูกนะ
วันหลังนะ ลูกมึงก็จะถามมึงว่าพ่อ
ตอนทองจะสามหมื่นเนี่ย
ตอนทองสามหมื่นทำไมพ่อไม่ซื้อเก็บไว้เพราะตอนเขาอยู่เนี่ยเขาแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
เยอะๆอาจจะห้าไปแล้วก็ได้เออ
ก็ ตอนทองสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
มันก็มีค่าเท่ากับตอนเท่านี้
นะผมทำงานเงินเดือนเดือนละหกร้อยบาท
อืม
กินได้ค่าแรงวันละยี่สิบบาทสมัยก่อน
ค่ะ
กินก็วันหนึ่งห้าหกบาทเข้าไปแล้วแล้วจะไปเหลืออะไรอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออ
เขาเรียกว่ามูลค่ามูล
โอ้สมัยก่อนเมื่อสมัยก่อน
มูลค่ามันไม่เท่ากัน
จำได้แต่ว่าอายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าขับรถฟอร์ด
ค่ะ
เติมน้ำมันร้อยหนึ่ง
เต็มถัง
ไปบ้านบึงไปกลับ
ค่ะ
ไม่เติมน้ำมันร้อยหนึ่งอะลิตรหนึ่งสี่สามบาทสี่บาทห้าบาทเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนี้ห้าร้อยยังไม่ได้สองขีดเลยมั้งเห็นเพื่อนบ่นอยู่
ฮะอ้าว นี่ไง
ค่ะ
ก็ก็ก็ถึงบอกว่าไงอย่าไปเอาไอ้เปรียบเทียบไอ้ตรงนั้น
ค่ะ
สมัยก่อนทางไหนสุวรรณทัศน์ จัดที่ดินจัดสรรที่ ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแค
ค่ะ
ตารางวาละสองร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ไม่มีใครซื้อเขาบอกว่าไปอยู่ไปเลี้ยงเก็บไข่งูจงอางไงแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงอ่ะ
อืม ในก็เป็นในเมือง
อ่ะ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 
อืม เนาะ
เราก็ต้อง พูดถึง
นี่ก่อนเลย
เรื่องความเป็นจริงแล้วล่ะครับ
Double Max Plus โฉมใหม่
ดี บี เอ็ม พี ไม่เราต้องใช้คำว่า ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
ดี บี เอ็ม พี โอเค
เพราะว่าตอนนี้มันมี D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  อะไรต่างๆอะไรเยอะแยะ
อ๋อเขาทำชื่อออกมาให้มันใกล้ๆกันให้คนแบบสับสนนี่เหรอคะ
นะใกล้เคียงกัน แล้วสับสน
อืม
อันดับหนึ่งตอนนี้คือ ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
ค่ะ
เป็นสุดยอดของ สมุนไพร
ค่ะ
เสริม ในเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
บำรุงเรื่องสมรรถภาพ
สมรรถภาพทางเพศโดยตรง
ค่ะ
ไม่ใช่บำรุงร่างกายไม่ใช่บำรุงสภาพอะไรนะ
โอ้ยอันนี้เขาโฟกัสไปที่ต่อมลูกหมากเลย
ไม่ใช่นะครับนี่โฟกัสเลยเพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ
ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
ค่ะ
แล้ว ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ตัวนี้
ค่ะ
ผมอยู่กับ ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ตัวนี้มาเก้าปีสิบปีแล้ว
ค่ะ
แนะนำคนเป็นหมื่น
ค่ะ
กล้าพูดเลย ผมกล้าพูดว่าผมแนะนำคนเป็นหมื่นแล้ว
ค่ะ
แล้วสรรพคุณ ก็อย่างที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาใครที่
ค่ะ
หงอยเหงา
ไม่ขยันขันแข็ง
ไม่ขยันขันแข็งไม่ตื่นตัว
ค่ะ
ไม่ไม่มีความสะทกสะท้านต่อความบ้าบิวอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้จะลงไปที่ต่อมลูกหมากแล้วสร้างพลังของคุณกลับขึ้นมาไม่ว่าอายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้งหมด
ค่ะ มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ถึงแนะนำอยู่ตลอดเวลาแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ โปรโมชั่นฉลองครบรอบเข้าปีที่ สิบเอ็ด Double Max Plus นะคะ หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ กระปุกสีดำเม็ดสีแดงนะคะ แบบนี้มี หกสิบ แคปซูลทานได้ สอง เดือนนะคะ แถมมากับตัวนี้เลยเป็นแบบพกพา ใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยจะมี สี่ แคปซูลนะ ให้ไป สอง แพ็คเป็น แปด แคปซูล เอาไว้พกออกนอกสถานที่นะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็น ดี บี เอ็ม พี สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ อันนี้ให้ไป สาม หลอด แล้วก็เป็นน้ำหอมฟีโรโมนอีก หนึ่ง หลอดนะคะ
ที่ที่มีของแถมเนี่ยเพราะเขาฉลองครบรอบเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีนะ
ให้หมดเลย จัด จัดยิ่งใหญ่แถมเยอะแยะ
สิบสองปี
ค่ะ ของแถมจุกๆไปเลย
อ่ะ โอ้ยตอนแปดปีเก้าปีแจกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรก็เรื่อยไปแต่ปีนี้ก็คือโควิดแหละโควิดเราก็มีเอาที่จำเป็น
อ่า ค่ะ ค่ะ คืนกำไรให้คุณผู้ชม
นะครับคืนกำไร
ค่ะ
เซตนี้นะครับสองพันสองร้อย
เซ็ตสุดคุ้ม
บาทหกสิบแคปซูลนะครับหกสิบแคปซูล
สองพันสองร้อยบาททานได้สองเดือน
สนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอเลยโทรเดี๋ยวนี้กับกังฟูได้เลย
สอบถามคุณอาได้ ค่ะแล้วกระปุกเล็กก็มีนะคะเผื่ออยากจะทดลองก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นกระปุกสามสิบแคปซูลทานได้หนึ่งเดือนค่ะตัวนี้เลย
อันนี้ทดลองได้หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
บาทเช่นกัน
หนึ่งพันสองร้อยบาทมีของแถมเช่นเดียวกันสอบถามคุณอาได้สอบถามโปรโมชั่นได้
จบรายการนี้แล้วโทรหากังฟูได้เลยเบอร์โทรนี้ศูนย์แปด
เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว
หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด
ค่ะ
อันนี้ปรึกษาทุกเรื่อง
ค่ะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดรายการของเราได้เพียงแค่ส่งคำถามเข้ามาในรายการนะคะ
ครับ ครับสำหรับคืนนี้
ค่ะช่วงสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยสำหรับทุกๆการติดตามที่อยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
นอนหลับแล้วก็ฝันดีแล้วทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราพบกันนะครับที่
ค่ะ บ้านบ้านทีวีค่ะ
บ้านบ้านทีวีเวลาสี่ทุ่มโดยประมาณคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะแล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะเป็นกาแฟสมุนไพรนะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะก็คือตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพแล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากแล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่าพอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะก็นี่เลยตัวนี้นะคะตอบโจทย์นะคะใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะเป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้สิบซองนะคะหนึ่งกล่องราคาหกร้อยบาทนะคะหนึ่งกล่องหกร้อยบาทแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็นสามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะเบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดนะคะคุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญแต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงค่ะเพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลยกาแฟกังฟู